จะเป็นยังไงเมื่อจู่ๆพนักงานล้างสระว่ายน้ำต้องไปเป็นนักล่าแวมไพร์ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นเรื่อง Day Shift นำแสดงโดยเจมี่ฟ็อกซ์ เดฟฟังโก คาร่าโซซา และสนูปด็อก สามารถรับชมความสนุกกันได้ที่ Netflix นะครับ หนังเริ่มต้นที่บัตกำลังทำความสะอาดสระว่ายน้ำอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง แล้วพอเห็นว่าปลอดคน เขาก็หยิบอาวุธที่ซ่อนเอาไว้ในลังออกมา จากนั้นก็เตรียมตัวจะบุกเข้าไปในบ้าน เมื่อบัตย่องเข้ามาในบ้าน ก็ขึงลวดดักไว้ที่ประตู แล้วก็ค่อยๆเดินสำรวจทีละห้องทีละห้อง ทันใดนั้นหญิงชราที่อยู่ในบ้านก็ออกมาเจอบัตเข้า เขาจึงยิงหล่อนทันที แต่สักพักหญิงชราก็ฟื้นขึ้นมา แล้วก็พุ่งเข้ามาเล่นงานบัตเลยได้รู้หญิงชราก็คือแวมไพร์ส่วนบัตทีแรกเขาก็สู้แรงหล่อนไม่ได้เลย แต่พอได้ระดมยิงเอาไม้เสียบ หญิงชราก็เริ่มอ่อนแรงลง จนเขาจัดการได้ในที่สุดทว่าก็ยังมีชายหนุ่มหรือพวกของมันอีกตัว แต่ชายหนุ่มก็วิ่งไปโดนลวดที่ขึงไว้จนคอขาด จากนั้นบัตก็เก็บเขี้ยวของแวมไพร์ทั้งสองตัว แล้วก็เปลี่ยนไปใส่ชุดของหญิงชรา เนื่องจากชุดของตัวเองเลอะอ้วกแวมไพร์ก่อนจะรีบขับรถออกไป ส่วนอีกด้านหนึ่งของเมืองขณะแวมไพร์ตัวหนึ่งถูกจับมาตากแดด แวมไพร์หญิงชื่อออดี้ก็โผล่มา และชักชวนให้แวมไพร์ตัวนั้นมาร่วมมือกัน แต่มันก็ปฏิเสธ เธอจึงสั่งให้ลูกน้องเทปูนทับมันครับ ด้านบัตเขารีบกลับมาห้องพัก ล้างเนื้อล้างตัว ทำแผล แล้วก็ออกไปรับลูกสาวที่โรงเรียน ซึ่งก็มารับสาย ดังนั้นเลยพาลูกไปทานไอศครีม ก่อนจะขับรถไปส่งที่บ้านของภรรยา เมื่อภรรยาเจอบัตก็บ่นที่เขาไปรับลูกสาย พร้อมกับซักไซ้หาความจริง เขาเลยเปลี่ยนเรื่องคุยจนรู้เธอจะขายบ้านหลังนี้แล้วกลับไปอยู่กับแม่ แต่เขาก็ไม่ยอม เธอเลยบอกเธออยากให้ลูกอยู่ต่อ ต้องจ่ายค่าทำฟันกับค่าเทอมลูกภายในหนึ่งอาทิตย์ ทำให้บัตหนักใจ เพราะจำนวนเงินสูงเอาการ แต่ก็รับปากว่าจะหาเงินมาให้ทัน ต่อมาบัตก็ไปหาทรอยเจ้าพ่อเงินกู้เพื่อขายเขี้ยวแวมไพร์ให้ แต่ทรอยก็กดราคาจนบัตโมโห ทรอยเลยแซะให้บัตไปขายที่สมาพันธ์แทน ทั้งที่รู้เขาถูกไล่ออกมาจากสมาพันธ์นานแล้ว สุดท้ายบัตเลยไม่ขายเขี้ยวของหญิงชราให้ แต่เปลี่ยนไปขายเขี้ยวของชายหนุ่ม ปืนกระบอกโปรดกับรองเท้ายี่ห้อจอแดน ขณะบัตกำลังคิดวิธีหาเงิน ลูกสาวก็โทรมาเพราะไม่อยากย้ายบ้าน ทำให้เขาเครียด เลยตัดสินใจส่งข้อความไปหาบิ๊กจอนเพื่อขอความช่วยเหลือ ส่วนออดี้นายหน้าอสังหาริมทรัพย์ หล่อนมาเยี่ยมลูกสาว เลยได้เห็นลูกของตัวเองถูกฆ่าตายไปแล้ว ซึ่งลูกของหล่อนก็คือหญิงชราที่บัตฆ่าไปเมื่อตอนต้นเรื่อง มือขวาของหล่อนเลยดมแกะรอยไปรอบๆ จนเจอเศษกระจกที่มีเลือดของบัตติดอยู่ หล่อนที่โมโหจึงสั่งให้มือขวาไปตามล่าตัวบัตรุ่งเช้าบิ๊กจอนได้พาบัตเข้ามายังสมาพันธ์ทำให้บัตตกใจเพราะตอนนี้สมาพันธ์เปลี่ยนไปมากเมื่อบัตได้เจอซีเกอร์หรือหัวหน้าสมาพันธ์หัวหน้าก็ทำหน้าเหนื่อยหน่ายออกมาเพราะบัตเคยละเมิดกฎยาวเป็นหางว่าวจนโดนไล่ออกและวันนี้ที่หัวหน้ายอมพบก็เพราะเห็นแก่หน้าบิ๊กจอนซึ่งบัตก็พยายามแก้ตัวว่าตัวเองเปลี่ยนไปแล้วแต่หัวหน้าก็ไม่ฟังเลยจนบิ๊กจอนต้องช่วยพูดหัวหน้าเลยยอมรับบัตกลับเข้ามาสมาพันธ์อีกครั้งโดยให้รับงานช่วงกลางวันและต้องมีเจ้าหน้าที่คอยประกบตอนบัตออกภาคสนามแม้บัตจะไม่ค่อยพอใจแต่ก็ต้องจำใจทำตามคำสั่ง ต่อมาบัตก็นำเขี้ยวไปขายโดยมีเซตเป็นเจ้าหน้าที่รับเรื่องซึ่งทีแรกบัตก็ดีใจที่ได้เงินเยอะแต่พอโดนหักค่านู่นค่านี่จนเหลือเงินไม่เท่าไรก็เซ็งมากส่วนหัวหน้าหัวหน้าได้เลือกเซตให้คอยจับตาดูบัตเพราะเซตเป๊ะเรื่องกฎระเบียบแต่เซตก็ปฏิเสธเพราะไม่ชอบงานภาคสนามหัวหน้าเลยเสนอถ้าจบงานนี้จะเลื่อนขั้นงานนั่งโต๊ะให้กับเขาสุดท้ายเซตเลยต้องยอม วันรุ่งขึ้นเซตก็ไปหาบัตตามที่นัดกันไว้เพื่อไปล่าแวมไพร์แต่ดูเหมือนบัตจะเกลียดขี้หน้าเซตตั้งแต่แรกเห็นแถมยังลองเชิงความรู้ของเซตอีกจนเซตต้องอธิบายแวมไพร์มีห้าประเภทคือพวกทางใต้ตะวันออกแมงมุมในเมืองและผีเด็กซึ่งมักแยกกันอยู่แต่ถ้ารวมกันก็จะมีลำดับชั้นส่วนวันนี้บัตจะพาเซตไปล่าพวกผีเด็กที่ลานโบว์ลิ่งเก่าทำให้เซตสงสัยทำไมต้องรีบล่าเนื่องจากเขี้ยวของพวกผีเด็กราคาถูกเลยได้รู้บัตไม่มีเวลาจากนั้นบัตก็สั่งให้เซตรออยู่ที่รถแม้เซตจะปฏิเสธเพราะหัวหน้าสั่งให้ตามประกบแต่พอโดนบัตบ่นสุดท้ายก็ต้องยอมส่วนทรอยขณะทำงานออดีก็บุกเข้ามาแล้วก็ถามใครเป็นคนนำเขี้ยวของชายหนุ่มมาขายแต่ทรอยก็ไม่ยอมบอกด้านบัตเขาบุกเข้ามาที่ลานโบแล้วก็เห็นแวมไพร์ประเภทผีเด็กเป็นจำนวนมากซึ่งเขาก็จัดการได้โดยง่ายแต่สักพักก็พลาดท่าเพราะพวกมันมีจำนวนมากเกินไปส่วนเซตที่กำลังหลับรอหัวหน้าได้โทรมาหาเขาและพอรู้เซตไม่ได้อยู่ข้างๆตัวบัตก็สั่งให้เซตตามบัตเข้าไปข้างในทันทีเมื่อเซตเข้าไปในลานโบก็เห็นบัตกำลังแย่เลยรีบส่งปืนให้บัตตามคำขอทั้งที่กลัวอยู่สุดท้ายบัตเลยจัดการพวกแวมไพร์ได้ทั้งหมดแล้วก็สังเกตเห็นเซตกลัวจนฉี่รดกางเกงบัตก็เลยปลอบจากนั้นก็สั่งให้เซตไปนั่งกระบะหลังรถจะได้ไม่เลอะฉี่ก่อนจะขับรถไปส่งเซตที่บ้านและขณะส่งเซตก็ย้ำให้ล้างตัวด้วยสบู่สุดพิเศษกลิ่นของแวมไพร์จะได้ไม่ติดตัวแล้วก็ไปเห็นสมุดโน้ตที่เซตลืมไว้บนรถโดยเขียนไว้ว่าบัตรละเมิดกฎของสมาพันธ์ข้อไหนบ้างในวันนี้ทำให้บัตเครียดขึ้นมาซึ่งพอบัตกลับมาถึงห้องพักบัตก็เดินไปชนผู้หญิงที่อยู่ห้องข้างๆจนรู้เธอชื่อเฮเธอร์รุ่งเช้าบัตก็ขับรถมารับเซตแล้วก็สังเกตเห็นเซตทำหน้าหงอยๆเลยรู้เซตเผลอทำสบู่เข้ารูทวารจากนั้นบัตก็บ่นเซตเรื่องที่เขียนรายงานโดยความโมโห เซธจึงแย้งว่าทำไปตามหน้าที่ บัตที่เริ่มหายโกรธเพราะเห็นรูปลูกเลยหันไปขอร้องเซธว่าขอเวลาสัก สองถึงสาม วันทำให้เซธเห็นใจจึงตอบตกลง ด้านบัตเขาพาเซธไปหาทรอยเพราะต้องการอาวุธแต่ก็พบทรอยเสียชีวิตไปแล้วกับฟันเรียงกันเป็นคำว่าบัตทำให้ทั้งคู่ตกใจเลยหยิบปืนแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่แต่สักพักก็ถกเถียงกันเพราะเซธจะแจ้งเรื่องนี้กับสมาพันธ์บัตเลยยอมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่าถ้าตัวเองหาเงินไม่ทันลูกกับภรรยาจะย้ายบ้านสุดท้ายเซธเลยยอมแหกกฎให้ และพอบัตกลับมาถึงห้องก็พบเฮเธอร์นั่งคุยกับชายตาบอดทำให้เขารู้สึกแปลกๆวันต่อมาบัตกับเซธก็ไปล่าแวมไพร์ยังหมู่บ้านของออดี้เนื่องจากได้ข่าวนี้มาจากบิ๊กจอนสักพักก็เจอพี่น้องนักล่าแวมไพร์ขั้นเทพมาที่นี่ด้วยซึ่งพี่น้องก็กำลังตามหาบ้านที่เป็นรังของแวมไพร์แล้วก็ชวนบัตมาร่วมล่าด้วยกันทีแรกบัตก็ปฏิเสธแต่พอมองรูปลูกสุดท้ายก็ตัดสินใจจะล่าร่วมกันครับเมื่อทั้งหมดเตรียมตัวก็เรียบร้อยแล้วบัตก็พาพรรคพวกบุกเข้าไปด้านในซึ่งก็มีแวมไพร์อยู่แค่ไม่กี่ตัวแต่พอสำรวจไปสักพักก็พบมันเป็นรังของเหล่าแวมไพร์ทั้งหมดจึงต้องเข้าสู้ด้วยอาวุธทั้งหมดที่มีและด้วยความช่วยเหลือจากพี่น้องนักล่าแวมไพร์สุดท้ายจะจัดการพวกมันลงได้โดยที่เซตแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยแถมยังฉี่รดกางเกงเหมือนเดิมด้านเซตพอสังเกตรอบๆก็สงสัยพอรังนี้ประกอบด้วยแวมไพร์ชนิดต่างๆซึ่งปกติพวกมันไม่มีทางจะอยู่ร่วมกันบัลเลยเห็นด้วยแต่ก็ไม่มีเวลาเพราะต้องไปรับลูกสาวไปงานปาร์ตี้วันเกิดของเพื่อนและระหว่างทางกลับบัตก็ชมเซตว่าแข็งแกร่งกว่าที่คิดแต่เซตก็คิดว่าเขาแกล้งอวยเพื่อเซตจะไม่ไปฟ้องหัวหน้าซึ่งบัตก็ปฏิเสธเพราะเซตไม่ไหวพริบสัญชาตญาณที่เหมาะกับนักล่าจริงทำให้เซตดีใจที่ถูกชม เมื่อบัตมาส่งลูกสาวที่งานปาร์ตี้ก็มีสายปริศนาโทรเข้ามาซึ่งก็คือออดี้โดยมันต้องการให้บัตมาคุกเข่าต่อหน้ามันและร้องขอชีวิตภรรยากับลูกสาวเพราะบัตได้ไปฆ่าแวมไพร์หญิงชราหรือลูกของมันไป ทำให้บัตโมโหแล้วก็หันไปเห็นชายตาบอดขับรถเข้ามาดังนั้นบัตเลยรีบไปรับลูกสาวกลับบ้านโดยให้ลูกเล่นเกมและใส่หูฟังไว้ส่วนตัวเองก็ขับรถหนีการไล่ล่าจากพวกแวมไพร์ ระหว่างบัตขับรถหนีก็โทรไปบอกภรรยาให้เก็บของใส่กระเป๋าแล้วเดี๋ยวเขาจะไปรับลูกสาวที่เล่นเกมจบพอดีจึงช่วยหาทางหนีทีไล่ด้วยอีกแรงจนบัตหนีการไล่ล่ามาได้พร้อมบอกลูกสาวห้ามพูดเรื่องนี้ให้แม่ฟังเด็ดขาดด้านบัตพอมาส่งลูกสาวที่บ้านภรรยาก็พบออดี้ดักรออยู่พร้อมจับลูกสาวและภรรยาเป็นตัวประกันเนื่องจากภรรยาจ้างออดี้เป็นนายหน้าขายบ้านทำให้บัตโมโหมากแล้วก็หันไปเห็นเซตสลบอยู่ใกล้ๆก็เลยตัดสินใจสารภาพกับภรรยาว่าจริงๆเขาทำงานล่าแวมไพร์แต่เธอก็ไม่เชื่อจนไปเห็นเขี้ยวของออดี้จากนั้นออดี้ก็จับตัวภรรยากับลูกสาวของบัตไปพร้อมสั่งให้ลูกน้องอัดบัตจนสลบเมื่อบัตฟื้นเซตก็ฟื้นเช่นกันแล้วบัตก็ต้องตกใจเพราะเซตถูกแวมไพร์กัดทำให้ตอนนี้จึงกลายเป็นแวมไพร์ไปแล้วแต่ดูเหมือนเซตจะยังไม่รู้ตัว ทว่าสักพักก็ห้ามสัญชาตญาณไม่ไหวจึงพุ่งไปเล่นงานบัตจนโดนบัตตัดข้อขาดทำให้บัตเสียใจแต่สักพักก็ต้องตกใจเพราะเซธยังมีชีวิตอยู่จากนั้นบัตก็ขับรถพาเซธกลับไปยังห้องพักเพื่อคุยกับเฮเธอร์จนรู้เฮเธอร์จำใจต้องทำตามคำสั่งของออดี้ให้มาตีสนิทกับบัตเนื่องจากออดี้ต้องการแก้แค้นที่บัตฆ่าหญิงชราหรือลูกของหล่อนส่วนที่ออดี้มาเป็นตัวแทนอสังหานั้นก็เพื่อเป็นการย้ายเหล่าแวมไพร์ให้มาอาศัยอยู่ที่นี่ และพอคุยจบเฮเธอร์ก็อาสาจะพาบัตไปที่รังของมันส่วนเซธพอบัตนำเลือดมาให้เขาดื่มคอก็กลับมาติดกันแล้วก็คึกขึ้นมาจึงอาสาจะไปช่วยบัตจัดการพวกแวมไพร์ด้วยอีกแรง ด้านบัตกับเพื่อนๆเมื่อมาถึงรังของออดี้ก็พบมีแวมไพร์อยู่เต็มไปหมดทุกคนจึงตรงเข้าไปจัดการพวกมันทว่าพวกมันก็มีมากจนเกินไปทำให้ทั้งหมดถูกล้อมทันใดนั้นบิ๊กจอนก็โผล่มาและใช้ปืนกลกระหน่ำยิงใส่แวมไพร์จนจัดการทั้งหมดลงได้และที่บิ๊กจอนมาช่วยนั้นก็เพราะเซธไลน์ไปบอกนั่นเอง เมื่อทั้งหมดเดินลึกลงไปเรื่อยๆเซธกับเฮเธอร์ก็บอกให้บัสกับบิ๊กจอนล่วงหน้าไปก่อนได้เลยทางนี้ทั้งคู่จะสกัดเหล่าแวมไพร์ไว้ให้ต่อมาบัสกับบิ๊กจอนก็พบแวมไพร์บุกเข้ามาอีกระลอกจนทำให้บิ๊กจอนโดนกัดเลยบอกให้บัสล่วงหน้าไปก่อนซึ่งพอบัสไปแล้วบิ๊กจอนก็ระเบิดตัวเองไปพร้อมกับพวกแวมไพร์ที่กรูกันเข้ามาทำให้บัสที่รู้อย่างนั้นเสียใจมากด้านบัสจู่ๆมือขวาก็โผล่มาอัดเขาทันใดนั้นเซธกับเฮเธอร์ก็ล่วงลงมาพอดีจึงบอกจะจัดการมือขวาให้บัสเลยล่วงหน้าไปก่อนจนพบออดี้กำลังทำร้ายภรรยาแล้วก็ได้รู้มันจะนำลูกสาวของเขาไปเป็นลูกแทนทำให้เขาโมโหจึงพุ่งเข้าไปอัดมันแต่ก็สู้แรงของมันไม่ได้เลยภรรยาเห็นอย่างนั้นเลยเข้ามาช่วยโดยใช้ไม้แทงไปที่ท้องของมันแต่มันก็ไม่ได้สะดุ้งสะเทือนพร้อมอัดภรรยาจนกระเด็นเฉกเช่นเดียวกับบัสส่วนเฮเธอร์กับเซธแม้จะสู้แบบสองรุมหนึ่งแต่ก็ทำอะไรมือขวาไม่ได้สุดท้ายทั้งคู่จึงถูกมันบีบคอแต่สักพักก็คิดอะไรขึ้นมาได้จึงใช้เท้ายันตัวของมันกระชากแขนมันจนขาดเลยจัดการมันได้ในที่สุดส่วนออดี้ขณะมันกำลังตรงเข้าไปเล่นงานภรรยากับลูกบัตก็ลุกขึ้นมาใช้ปืนยิงใส่หัวของมันแต่กระสุนดันเป็นคาร์บอนไม่ใช่เงินจึงจัดการมันไม่ได้ทำให้มันหัวเราะพร้อมพุ่งเข้ามาเล่นงานบัตทันใดนั้นคอของมันก็ขาดกระเด็นนั่นเป็นเพราะบัตได้วางกับดักหรือขึงลวดรอเอาไว้แล้วนั่นเองสุดท้ายจะจัดการออดี้ลงได้จากนั้นก็ช่วยลูกกับภรรยาออกมาด้านเซธพอเจอบัตก็โชว์เขี้ยวของมือขวาที่เขาจัดการได้พร้อมบอกตอนนี้ไม่ฉี่รดกางเกงแล้วด้วยเฮเธอเลยแซะว่าปกติแวมไพร์ไม่อึไม่ฉี่เลยทำให้เซธเซ็งมากเมื่อทั้งหมดขึ้นมาด้านบนก็พบหัวหน้าพาเจ้าหน้าที่มาเคลียร์พื้นที่พร้อมบ่นบัตที่ทำผิดกฎสมาพันธ์หลากหลายข้อแต่เซธที่แม่นกฎกว่าก็เถียงแทนทำให้หัวหน้าโมโหเลยจะไม่เลื่อนขั้นให้เซธแต่เขาก็ไม่สนใจเพราะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นนักล่าแล้วจากนั้นก็แยกตัวไปกับเฮเธอร์ส่วนบัตเขาขอโทษภรรยาอีกครั้งที่ไม่ได้บอกความจริงกับเธอซึ่งเธอก็ไม่ได้ว่าอะไรขอเพียงครั้งหน้าห้ามโกหกกันอีกก็พอ ก่อนจบ ภาพก็ตัดมาที่บัสกำลังขับรถกลับบ้าน ทันใดนั้นบิ๊กจอนก็โผล่ออกมาจากท่อระบายน้ำแบบยังมีชีวิตอยู่ครับ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของบัสนักล่าแวมไพร์ที่วันหนึ่งดวงกุด เพราะดันไปฆ่าแวมไพร์ตัวหนึ่งที่ดันเป็นลูกของหัวหน้าแก๊งแวมไพร์เขาจึงถูกตามไล่ล่า ดีที่ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่และแวมไพร์สาว สุดท้ายได้รอดชีวิต และช่วยครอบครัวของตัวเองเอาไว้ได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Day Shift หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดห้า คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ